ครับผมครับสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับเอายินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง สูตรหวยน้าอ้วนนะครับผมช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยคำนวณ นะครับหรือว่านะครับที่เป็นทางเลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับมาให้พี่น้อง นำไปคิดพิจารณานะครับมาแก้ขัดพานพี่น้องนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับมีเขามีหลุดนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง วันนี้รู้สึกว่าจะวุ่นวายมากพี่น้อง <laughs> เอามาตามกันต่อนะครับแนวทางปู่ศูนย์เจ็ดนะครับวันจันทร์ที่หก นะครับวันจันทร์ที่สิบหกฉันดอก มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องจักยังเป็นยังเมื่อนี่เอาหาทั้งหวยไทยหวยลาว ของไทยนะผมก็ลงให้แล้วเด้อสำหรับคนที่ชื่นชอบในสายด่วนนะ ก็ไปเบิ่งไปชมเอาพี่น้องนะครับเนาะ เอานี่ก็จะเป็นของ นะครับปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเป็นลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ วันนี้ไม่รู้เป็นยังไงพี่น้องนะครับ มันจะเป็นมั่วๆมันจะเป็นพันๆกันแล้วยังไงไม่รู้พี่น้องนะ เอาก็เบิ้งโลโก้เอาก็ได้พี่น้องนะครับผมก็จะเขียนแล้วก็หน้าปกนะครับผมก็จะทำให้มันแตกต่างกันนะครับเพื่อให้ดูง่ายนะพี่น้องเนาะ ของปูรุดเนอร์นะครับของที่สิบสามนะครับ ก็คือนะครับมันออกที่หกหกกับเก้าเอ้ยหกแปดนะพี่น้องเนาะหลุดเลยไม่มีฝุ่นเลยพี่น้องนะครับ แต่ของวันก่อนหน้านั้นมาอยู่นี่นะครับมาหกเก้านะครับ อ่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับจะหลุดซ้อนงวดหรือว่าจะไปต่อเนาะพี่น้อง ก็ทั้งสี่แล้วเนาะพี่น้องแนวทางของลาวพัฒนานะครับมันมันมีเข้ามีหลุดนะพี่น้อง แต่ผมก็พยายามจับนะครับของปู่บางครั้งก็เน้นไม่ค่อยได้นะ ส่วนมากนะครับเออถ้ามามามาตรงเลยในของปู่นะครับ เดี๋ยวมาดูของปู่วันนี้นะครับ เด่น เด่นบนกันล่างนะครับผมวันนี้เด่นที่ รู้สึกว่าวันนี้นะครับพี่น้อง <laughs> หวยไทยหวยลาวไม่รู้จะตามอะไรดีนะพี่น้องเนาะ ก็เห็นอกเห็นใจกันอยู่เนาะครับ <laughs> ผมก็จะพยายามนะครับเน้นๆให้นะครับ ให้เขาทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยแม่เนาะออกมือเดียวกันนี่พี่น้อง ผมก็พยายามทำเต็มที่อยู่นะ เอานะครับ มาดูนะครับชุดเด่นนะครับของปู่งวดนี้เด่นมาที่ สี่และห้านะครับ ในชุดประกบคู่นะครับก็จะเป็นนะครับ อากาศก็ไม่รู้เป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะร้อนๆหนาวๆเนาะ เออแล้วก็จะมาที่นะครับ เอาหน้าจอผมมืดไปเมื่อกี้พี่น้องขออภัยนะครับห้าหนึ่ง นะครับห้าสอง ห้าสามนะครับแล้วก็มาที่หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็หกสามนะครับ ของปู่ก็จะเป็นประมาณนี้เด้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดเน้นกันก่อนนะครับ ชุดเน้นนะครับในชุดเน้นเรามาดูกัน วันนี้นะครับพี่น้องก็นะครับจะเน้นให้ที่ เอาเน้นตามปู่ก่อนแล้วกันเนาะปู่เน้นให้ที่สี่ นะครับสี่หนึ่ง สี่สอง นะครับสี่สามนะครับ นี่คือความน่าจะเป็นนะที่ปู่เน้นมากนะพี่น้องเนาะ แต่นะครับของเราของเรามาเทียบเหมือนงวดก่อนก่อนหน้านั้นนะครับมันสิหมานมาพี่น้อง เห็นไหมงวดนี้นี่ ปู่เน้นมาไม่ไม่เข้าได้พี่น้องเลขปู่เข้าอยู่แต่เน้นตัวเน้นมันไม่เข้าเนี่ยปู่เน้นที่แปด แต่เราออกมาชนเนี่ยผมให้ที่แถวนี้นะครับเด่นมากก็ปรากฏว่ามาจริงนะ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้เราจะหมานไหมเออ เอาสูตรแรกก่อนนะครับ นี่ สองสามสี่ สอง สามสี่นะครับในชุดนี้นะครับสองสามสี่แล้วก็สี่ห้าหก สี่ห้าหกเอานะครับก็หมดทั้งชุดนะครับแล้วก็มาสี่ห้าหก แล้วอีกชุดหนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งไม่มีหนึ่งนะ แล้วก็นะครับสองสามสี่ เด่นเด่นเลยนะครับก็จะเป็นในชุดนี้นะ นะครับมันก็ชนกันทุกตัวได้พี่น้องนะครับแต่นะครับมันก็ชนมาที่นะครับ สี่ห้านะครับแล้วก็สองสาม นะครับก็จะมีชุดนี้นะครับที่เด่นเด่นแต่นะ ที่เด่นมากนะพี่น้องก็จะมีสี่หนึ่ง นะครับ สี่สองเอาเด่นนะครับตัวเดียวกันนะครับก็คือสี่ มันชนกันที่สี่เยอะนะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็นะครับ อีกตัวหนึ่งผมอยากให้พี่น้องลองลองดูนะเพราะว่ามันมีเยอะอยู่ นี่ มีสี่แล้วก็มีสาม นี่นะพี่น้องสามสามนะครับ ก็จะมีชุดนี้นะครับรวมแล้วก็จะมีทั้งหมดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ไว้เป็นแนวทางกันพี่น้องนะครับอย่าลืมว่านะครับตัวเลขแนวทางกับที่เขาไม่หลุด เข้าก็เอาไปคิดพิจารณาไปประกอบการตัดสินใจของพี่ของน้องนะครับจังไดก็ขอให้มาขอให้เขาขอให้เฮงขอให้ปัง นะครับลาวพัฒนา วันจันทร์นะครับสิบหกกุมภาพันธ์นะครับเฮงๆปังๆมันๆโชคดีสุขผู้สุขคนครับ ผม